Nissan teana 250 XV V6 top สุดเกียร์ออโต้ปี 2010 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นค่ะ สวยหรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายเครื่องแรงขับดีสุดๆเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory 2 จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock push start ลายไม้ แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละ 5,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริง ๆ ค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ